กลับมาเจาะประเด็นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับประเด็นคำถามมากมายยังคงต้องการคำตอบนะครับยังคงอยู่กับท่าน ผู้อำนวยการกองส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปทิ้งท้ายเมื่อช่วงเบรกที่ผ่านมาว่าแน่นอนว่าเมื่อมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าอาจจะมีเสียงคำถามตามมานะครับบอกว่าเอ๊ะอาจจะเป็นภาระของสังคมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปถามท่านผู้อำนวยการกันต่อ จะเป็นภาระของสังคมหรือเปล่าครับผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น
เอ่อก็ถ้ามองว่า เป็นภาระไหม
ครับ
เอ่ออยากจะให้มองอย่างนี้มากกว่าครับว่าเป็นสิ่งที่มันต้องเกิด
อืม
เกิดอย่างนี้ครับว่าสถานการณ์ในอนาคตที่จะเกิดเนี่ยคือว่า จำนวนผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ คนวัย อีกวัยหนึ่งเนี่ยน้อยลง
ครับ
วัยกลางคนน้อยทำให้กำลังแรงงานในการที่จะ เอ่อดูแลผู้สูงอายุเนี่ยลดลงนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราประมาณ เอ่อประมาณ หนึ่งต่อสิบนะครับแต่ในอนาคตจะลดลงไปเยอะนะครับ
ครับ
คนอยู่โดดเดี่ยวเด็กเกิดใหม่น้อยที่จะมาทดแทนนะดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หนีไม่พ้นจะเรียกเป็นภาระสังคมไหมคือ
อืม
มันจะเจอกันหมด
อืม
เจอกับสภาพที่จะมีผู้สูงอายุเยอะแล้วก็อยู่กันแบบโดดเดี่ยว
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะเพราะว่ามันจะมีการแบ่งบางคนผู้สูงอายุที่อยู่กับครอบครัวผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่สำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะ
อยู่คนเดียวหรือสองคนตายายพวกนี้จะจะจะมีทุกวันนี้ท่านทราบไหมครับตอนนี้มีอยู่แล้วหนึ่งในสี่นะครับ
คนเดียวลำพัง ครับ ครับ หนึ่งในสี่
ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ณวันนี้นะครับ
อืมอันนี้คือ
ที่อยู่อยู่ตัวคนเดียวท่านเดียวนะครับหรือสองคนตายาย
ครับ อืม
ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับถ้าคนกลุ่มนี้เราจะมีการเข้าไปดูแลยังไงครับ
ถ้าในเขต ชนบทนะครับเขตภูมิภาคหรือต่างจังหวัดนะครับก็จะมีระบบอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุนะครับที่จะมีอยู่ในทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทุกๆแห่งนะครับที่จะมีแต่ว่าก็คงจะอาจจะไม่เพียงพอ
อืม ครับ ครับ ครับ
คงจะต้องอาศัยเพื่อนบ้านนะครับที่จะช่วยโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่จะจัดระบบในการที่จะเข้าไปดูแลช่วยเหลือนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนต่างๆนะครับที่ที่อาสาสมัครที่มีอยู่ในพื้นที่เป็นกำลังหลักนะครับในการดูแลครับ
ครับ ที่ที่มีการบอกว่าอีกสิบห้าปีข้างหน้าจะมีผู้สูงอายุขึ้นอีกร้อยละยี่สิบห้า
ครับ
นั่นหมายความว่าคนมีอายุยืนขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
คนอายุยืนขึ้นขณะที่ถ้าหากว่าจำนวนคนเกิดใหม่เนี่ย ยังน้อยอยู่
อืม
นะประเด็นปัญหาพวกนี้ก็จะ หนักขึ้นนะครับ
ครับ
หนักขึ้นครับก็คงจะต้อง ชุมชนอย่างนั้นนะครับท่านลองนึกดูนะครับนึกภาพดูว่าคนที่จะมาช่วยดูแลจะไม่ค่อยมี
อืม
จะไม่ค่อยมีนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับระบบในการที่จะต้องมีหน่วยหรือมี
ครับ
ส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะทำหน้าที่ในการที่จะดูแลที่มากขึ้น
ครับ
รูปแบบอาจจะมีต้องมีการปรับเปลี่ยนไปปะไปจากปัจจุบันนะครับ
ครับ ทางกรมเองก็ลงไปดูด้วย
เตรียมตัวอยู่ครับเรามีการใช้รูปแบบหลายๆรูปแบบตอนนี้อยู่ในบางเรื่องก็ได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งนะครับบางเรื่องก็เริ่มทดลองนะครับ
ครับ ครับ
โดยที่พยายามมองไปถึงสังคมในอนาคตด้วย
อืม
นะครับจากการที่ท่านนักวิชาการนะครับในการได้มีการพยากรณ์นะครับสังคมในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรเราก็พยายามคิดดูนะครับว่ารูปแบบที่เหมาะสมที่เอามาใช้ควรจะเป็นอย่างไร
ครับ อืม
ได้ได้มีการทดลองทำอยู่
ครับ
ก็บางเรื่องก็ทดลองมาหลายปีแล้วเหมือนกัน
ครับ ก็อยู่ระหว่างการทดลองแล้วก็บางเรื่องก็ทำไปแล้ว
ครับครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเมื่อผู้สูงอายุ เมื่อคนก้าวเข้ามาสู่วัยผู้สูงอายุแล้ว เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์หรือว่าความช่วยเหลืออะไรจากทางหน่วยงานราชการบ้างครับ
ครับโอ้เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้สูงอายุจะสนใจนะครับ
ครับ
อยากเรียนว่าประเทศไทยนะครับได้รับการยกย่องจากประชาคมอาเซียนนะครับซึ่งเป็นคำขวัญของปีนี้นะครับของของงานวันผู้สูงอายุ
ครับ อืม
ว่าเราเป็นประเทศไม่ไม่เพียงแต่ประชาคมอาเซียนถ้าว่าไปแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะทันสมัย
ครับ
เรียกว่ามีน่าจะเรียกเรียกว่าความก้าวหน้ามากที่สุดในประชาคมอาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
เราจะมีทั้งแผนมีทั้งบุคลากรนะครับมีทั้งแผนนี้แผนยี่สิบปีนะครับมองยาวไปถึงอนาคตนะครับจนถึงปีระหว่างปี
อืม
สองพัน วางไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นแผน ยี่สิบ ปีนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการพยายามที่จะสร้างมองหาหลักประกันในการที่จะอยู่ได้เดินไปได้นะครับ
ครับ
เอ่อเรามีความก้าวหน้าและเรามีสิทธิประโยชน์เรามีการให้บริการต่อผู้สูงอายุที่น่าจะมากกว่าหลายๆประเทศนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตนะครับเอ่อในมาตรา สิบเอ็ด ของพรบผู้สูงอายุนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
เนี่ยได้มีการกำหนดสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุไว้
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง ประการนะครับ
สิบสองประการคือตามกฎหมาย
ตามกฎหมายครับนะยกตัวอย่างนะครับหนึ่งนะครับการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่จัดไว้ให้โดยเฉพาะ
ครับ อืม
นะครับก็คือผู้สูงอายุจะต้องได้รับการอำนวยความสะดวกนะครับเช่นอาจจะมีคิวพิเศษมีเส้นทางพิเศษนะฮะ
ครับ
แล้วก็
ตรงนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งครับเขาแยกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
การดูแลผู้สูงอายุในทางการแพทย์
รักษาพยาบาลฟรี
ครับ
นะครับแล้วก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกเป็นกรณีพิเศษกว่าคนวัยอื่น
ครับอืม
นะครับ
ครับ
เขาเรียกมีมีมีช่องทางสีเขียวนะครับ
อืม หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าผู้ผู้สูงอายุไปที่โรงพยาบาล
เข้าไปถึงก่อนได้ ครับ
คนอื่นต่อคิว ผู้สูงอายุก็
อาจจะมีคิวพิเศษคือเข้าไปเลยครับ
อาจจะมีคิวพิเศษไปได้เลยครับอืม
ครับ
อันนี้คือสิทธิพิเศษข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองครับท่าน
สองเรื่องการศึกษาศาสนาและข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการการดำเนินชีวิตนะครับ
ครับ
ผู้สูงอายุก็ถึงแม้ท่านจะมีความรู้ประสบการณ์แต่ว่าก็น่าจะมีการเรียนรู้นะเรียนรู้ตลอดช่วงวัยนะตลอดทั้งตลอดชีวิตนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีการส่งเสริมให้มีการมีการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารการศึกษานะครับแล้วก็การเข้าไปถึงประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็การเข้าถึงศาสนานะครับได้ง่ายนะครับ
ครับ อืม ครับ
สามในเรื่องของการประกอบอาชีพหรือฝึกอาชีพที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีอาชีพอย่างที่ตะกี้พูดถึงประเด็นว่าอีกหน่อยผู้สูงอายุมากขึ้นจะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่น่าจะต้องมีการให้น้ำหนักมากคือเรื่องของอาชีพรายได้ของผู้สูงอายุ
ครับ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในสังคมในช่วงต่อไปนะครับในอนาคตนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ ในขั้นตอนของความเป็นจริงในการที่จะเข้าไปดูแลทำอาชีพให้กับผู้สูงอายุรวมถึงการส่งเสริมในด้านการเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ครับครับ ครับครับ
เราทำไงครับในความเป็นจริง
เอ่อก็จะมีการพยายามกระทรวงแรงงานนะครับจะมีการเอ่อจัดตั้งศูนย์นะครับซึ่งก็จะให้สำนักจัดหางานนะครับพยายามที่จะมีการที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุเนี่ยมามามาขึ้นทะเบียนนะครับในการที่จะขอเข้าไปทำงานนะครับแล้วก็จะจัดจัดหางานให้นะครับ
อืม ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยนะครับรวมทั้งทางกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเรามีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุที่ที่เรียนว่ามีอยู่ในตอนนี้อำเภอละหนึ่งแห่งนะครับและต่อไปก็คงจะขยายไปเรื่อยๆซึ่งเป็นนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีของเราก็เน้นให้น้ำหนักอย่างยิ่งนะครับ
อืม ครับ
มีคำว่าส่งเสริมอาชีพนะครับก็คือว่าพยายามที่จะต้องให้เกิดมีอาชีพให้กับผู้สูงอายุขึ้นมาได้นะครับ
อืม ครับ ก็คือไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุที่อาจจะอยู่บ้านเฉย ๆ มีอาชีพให้ทำด้วยจนกระทั่งจุดจบของชีวิต
ครับครับ ครับครับอ่า อ่าครับก็จนถึงท่านอาจจะไม่ไหวนะครับ
ครับ
อ่ะเพื่อเพื่อตรงนี้เป็นตัวบอกถึงตะกี้คำว่าเป็นภาระหรือไม่นะครับ
อืม
จริงๆแล้วผู้สูงอายุท่านจะมีพลังอยู่
ครับ
พลังคือพลังเดิมนะครับที่ท่านมีอยู่กับตัวนะครับในเรื่องภูมิปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์ของท่าน
ครับ
พลังอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทำอย่างไรอย่างที่เรียนว่าคำว่าผู้สูงอายุไม่ไม่ใช่หมายถึงตัวคน
ครับ
แต่หมายถึงส่วนต่างๆที่จะต้องปรับไปพัฒนาไปนะครับเพื่อเอื้ออำนวยต่อผู้สูงอายุอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเป็นชนหนึ่งในสามหรือต่อไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นชนกลุ่มใหญ่ของประเทศ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ทำอย่างไรชนกลุ่มใหญ่นะของประเทศจะอยู่ได้นะครับก็เสริมพลังให้ท่านนะครับเสริมพลังให้ท่านนั่นเท่ากับว่าเป็นการเสริมพลังให้กับสังคมในภาพรวมด้วย
ครับ
นะผมขออนุญาตเรียนถัดไปนะครับ อย่างเรื่องการพัฒนาตนเองนะครับ การมีส่วนร่วมในกิจกรรม การรวมตัวเป็นเครือข่ายเป็นชมรมผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจุบันก็มีจำนวนเป็นหมื่นๆชมรมนะครับ
ครับ
นะมีสมาคมสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยนะครับ ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะ รวมพลังแล้วก็แสดงพลังออกมาของท่านผู้สูงอายุครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ของรัฐนะครับ เรื่อง
อืม
ลดค่า ยานพาหนะนะครับ ใน
ครับ
รูปแบบต่างๆ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินนะครับ
อืม
แล้วจะเป็นเครื่องบิน เรื่องรถไฟนะครับเรื่องของรถโดยสารบขสนะครับเรื่องของรถไฟฟ้านะครับ
ครับ ครับ อืม
การอำนวย การอำนวยความสะดวกนะครับ ใน อาคารสถานที่นะครับ ต้องมีราวจับมีทางลาดในการที่เอื้ออำนวยให้ท่าน
ครับ
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไหวนะครับ ไปได้โดยสะดวกนะครับ การ คุ้มครองเมื่อท่านได้รับการถูกทารุณกรรมนะครับ การให้คำปรึกษาแนะนำในคดีความต่างๆนะครับ
ครับ
การจัดที่พักอาศัยเครื่องนุ่งห่มในกรณีที่เรียกว่าเดือดร้อนมากๆนะครับ
อืม
ก็จะมีกฎหมายก็อยากจะให้ช่วยเหลือทางด้านนี้ด้วยนะครับ
ครับ
การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ การสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีและก็อื่นๆนะครับตามที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ
ครับ นี่คือกฎหมายสิทธิประโยชน์
ก็ ครับครับ
ทั้งหมด
ก็ดูแลไปจนถึงวาระสุดท้าย
ครับในส่วนของเบี้ยยังชีพที่บอกเมื่อสักครู่นี้
นะครับ ครับ
มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกไหมครับว่าจะต้องจ่ายให้กับผู้สูงอายุเท่าไหร่
อ๋อครับ
ครับ
ครับก็ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเอ่อ เดิมทีเป็นงานที่ทาง กรมพัฒนาสังคมแล้วก็เอ่อทาง กรมประชาสงเคราะห์นะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็มีการแปรเปลี่ยนกระทรวงนะครับ ก็เป็นงานส่วนหนึ่งที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมเคยทำปัจจุบันเป็นบทบาทหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าท่านก็ได้ ดำเนินการเรื่องนี้มานะครับ โดยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้สูงอายุ ดำเนินการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตเมืองพัทยาแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ได้มีการ จ่ายเบี้ยชีพให้กับผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับ
อืม
โดย
ตั้งแต่ หกสิบ ปี
ครับ
ครับ
แบ่งตามขั้นบันไดอายุเขาเรียกขั้นบันไดอายุนะครับ คือ
ครับ
เราอาจจะสังเกตจากอายุที่ขึ้นเลขตัวหน้านะครับหกสิบถึงหกสิบเก้า
ครับ
ปี หกร้อย บาท
อืม
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย อ่า แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปี แปดร้อย
ครับ
นะครับ เก้าสิบ ปีขึ้นไป เก้าสิบ ขึ้นไป หนึ่งพัน บาทครับ
ครับ
นะ
นี่คือ step ของการที่จะให้เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ
ครับ
ก็คือเป็นไปตามกฎหมาย หกสิบถึงหกสิบเก้า ก็ว่ากันไป หกร้อย เจ็ดร้อย
เป็น
แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน
เงินสวัสดิการเพื่อจะให้ท่านได้มีความมั่นคงในเรื่องของรายได้มากขึ้นครับ
ครับ
ครับ
ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของทางกรมเองมีการประชาสัมพันธ์ในช่องทางไหนบ้างครับท่านผู้อำนวยการครับ
มีหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทีวีนะครับจะมี
ครับ
การประชาสัมพันธ์ในภาพรวมของกระทรวงนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ในหลายช่วงเวลานะครับ
อืม ครับ
มีเว็บไซต์นะครับมี ระบบของเว็บบอร์ดนะครับมีช่องทางแม้กระทั่งของการรับเรื่องร้องทุกข์นะครับถ้า
อืม
มีข้อสงสัยหรือมีเรื่องที่คิดว่าเป็นเรื่องนอกจากเรื่องของการรู้หรือไม่รู้แล้วประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ
ครับ อือฮึ
สิ่งที่เป็นข้อสงสัยท่านก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ
ครับ
ก็จะมีการตอบนะเป็นรายรายคนเลยครับ
ครับก็จะมีการถามตอบแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
นะ ครับ
สุดท้ายครับอยากให้ท่านฝากถึงผู้สูงอายุนะครับที่อาจจะนั่งชมรายการของเราอยู่นะครับว่าควรจะต้องเตรียมตัวยังไงควรจะต้องปฏิบัติยังไงในเรื่องของสิทธิต่างๆแล้วก็อะไรต่างๆที่กรมจะแนะนำให้กับผู้สูงอายุครับ
ครับ ครับก็เนื่องใน สงกรานต์นะครับในวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับซึ่งเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ ก็เป็นวันที่แสดงถึงความสำคัญของการเป็นผู้สูงอายุนะครับ ก็ คิดว่า ทำอย่างไรนะครับผู้สูงอายุเราจะใช้ความเป็นผู้สูงอายุที่จะเป็นร่มโพล่มไทรนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุตรหลานนะครับ คนที่จะรักษาช่วย รักษาช่วยสืบสานความเป็นไทยนะครับก็คือผู้สูงอายุซึ่งท่านจะเป็นคนเก็บประวัติศาสตร์เก็บสิ่งที่เป็นความเป็นไทยนะครับเก็บสิ่งดีงามต่างๆเอาไว้นะครับแล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้สืบต่อนะครับขณะเดียวกันนะครับผู้สูงอายุก็ต้อง น่าจะต้องมีการเตรียมตัวนะครับแล้วก็ตื่นตัวตื่นรู้นะครับต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างปีนี้นะครับการที่มีคำขวัญนะครับประจำปีนะครับของการจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับคือภูมิปัญญาผู้สูงวัยพัฒนาสังคมไทยสู่ประชาคมอาเซียน นะมีประเด็นเรื่องอาเซียนเข้ามานะครับหมายถึงว่า สังคมมีการแปรเปลี่ยนนะครับ อาเซียน ปีนี้เป็นปีเริ่มต้นที่เราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นการแปรเปลี่ยนในสังคมซึ่งผู้สูงอายุนะครับความจริงรวมทั้งคนอื่นด้วยนะครับคนวัยอื่นด้วยนะครับ ก็จะต้องมีการที่จะรับรู้ว่าจะเกิดผลอย่างไรต่อตัวผู้สูงอายุนะครับ ก็คงจะต้องมีการตื่นรู้นะครับตื่นตัวในการที่จะเรียนรู้ นะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุนะครับสามารถ ดำรงชีวิตนะครับอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรตินะครับมีศักดิ์ศรีแล้วก็ที่สำคัญคือ เราเป็นสังคมไทยนะครับที่เราเป็นสังคมแห่งความกตัญญูเชิดชูผู้อาวุโสผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
คำขวัญหนึ่งนะครับที่เคยมีมาคือผู้สูงวัยเป็นหลักชัยของสังคมนะครับคิดว่าเป็นสิ่งที่ คงจะ สามารถยึดถือได้ตลอดไปครับถ้าว่าผู้สูงอายุเรานะครับได้พยายามใช้ความเป็นผู้สูงอายุนะครับในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนร่วมของสังคมนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเต็มที่ครับครับ
ครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันผู้สูงอายุนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราพูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับจนถึงช่วงสุดท้ายเวลาหมดแล้วเนี่ยนะครับวันผู้สูงอายุถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าประเทศไทยในอนาคตอีกสิบกว่าปีเนี่ยนะครับผู้สูงอายุก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงเราๆที่นั่งพูดคุยกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นผู้สูงอายุในอนาคตเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมในหลากหลายเรื่องราวนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านสังคมและด้านต่างๆนะครับให้พร้อมที่จะรองรับเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับและนี่คือเรื่องราวในวันผู้สูงอายุวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับคุณไพฑูรย์พัชระอาภาเป็นอย่างมากนะครับขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับในรายการเจาะประเด็นวันนี้นะครับวันผู้สูงอายุ สิบสาม เมษายนนะครับหมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกลับมาติดตามรายการเจาะประเด็นได้ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทางโทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ นะครับช่อง สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงนี้ผมและท่านผู้อำนวยการลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ